กราบขอประทานอภัยเพื่อนๆจริงครับโอ้โหคลิปเมื่อวานล่าสุดครับทำเปิดอีกแล้วฮะไปอัพรอคลิปครับวางไว้ใกล้กันครับกับไอ้คลิปที่แต่งไว้แล้วนะครับตัดต่อออกไปทำงานตัดต่อไปทำงานปุ๊บรอ render นะครับกลับจากออฟฟิศอัพเลยครับเปี้ยงโอ้โหอัพผิดคลิปครับ เต็มๆครับอายไหมนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับนั่นก็คือคลิปเบื้องหลังนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าก่อนจะทำเป็นคลิปลงทุนสักคลิปนึงนะครับจะผ่านการตัดต่อนะครับการดูข้อมูลยังไงบ้าง ทันไหมครับ <laughs> ไม่ทันเลยนะครับก็โอเคครับขอโทษด้วยจริงๆนะครับก็อัพเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่ตัดต่อนะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตย้อนไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าฟังผมอย่างเดียวไม่มีภาพประกอบนี่ไม่รู้เรื่องครับผมฟังก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับก็มันจะมีแบบเป็นภาพประกอบหรืออะไรเป็นข้อมูลที่สามารถให้เพื่อนๆอ่านเพิ่มเติมครับจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหลายคอนเทนต์เหมือนกันนะครับที่น่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะพอสมควรนะครับทางด้านการลงทุนนะฮะ โอเคครับเราผ่านเรื่องราวตลกๆกันมาแล้วนะครับก็มาเข้าเรื่องนะครับก็จริงๆวันนี้กะจะไม่ได้อัพคลิปนะครับถ้าไม่มีการนั้นนะครับเพราะว่ากะจะเป็นหาไอเดียเกี่ยวกับการทำคลิปต่อไปแต่ว่าในเมื่อมาอัดคลิปขอโทษเพื่อนๆแล้วนะครับก็ add สาระเข้าไปนิดหน่อยนะครับประจวบกับที่หุ้น DISNEY เขาออกผลประกอบการมานะครับน่าสนใจมากเลยนะครับก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับก็เมื่อวานนะฮะนักลงทุนนะครับเริ่มที่จะ buy dip นะครับก็คือหมายความว่าหุ้นตกกันมาเยอะแล้วนะครับก็เริ่มซื้อเฉลี่ยช้อนซื้อขึ้นมามันเป็นสัญญาณว่านักลงทุนนะครับก็ยังเชื่อมั่นในตลาดอเมริกาอยู่นะครับไม่ว่าสัญญาณเงินเฟ้อจะเยอะขนาดไหนนะครับยังดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุนได้แต่ว่าแล้วก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับก็ต้องดูยาวๆครับกับเหตุการณ์ที่สัญญาณเงินเฟ้อเวฟแรกมานะครับอย่าเพิ่งแบบว่าซื้อหนักมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นช่วงๆอย่างนี้นะครับต้องดูกันไปยาวๆนิดนึงนะครับมันต้องมีพีคแน่นอนแต่ละคนก็จะมี strategy มีเงินที่สำรองไว้นะครับมีกระสุนอะไรไม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับเราต้องดูตัวเราเองว่าเราเป็นแนวไหน strategy แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับไม่ฝืนตัวเองจนเกินไป Dow Jones นะครับ S&P Nasdaq คือกลับมาฟื้นตัวกันหมดเลยนะครับตรงตามสัญญาณ futures ที่เมื่อวานเรารีวิวกันนะครับส่วน Bitcoin นะครับหลุดแล้วฮะไป 49,000 แล้วนะครับผมเจออีลอน มัสก์นะครับทิ้งไว้กลางทางหลายท่านเลยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าบางคนที่ติดดอยนี่คือหนักเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์แล้วมันไปเกือบ 60,000 แล้วนะฮะถ้าใครเข้าลงทุนตรงนั้นนะตอนนี้มันคือ 10,000 เหรียญนะฮะหายไปเลยหลังจากทิ้งไว้กลางทางแล้วนะครับก็ออกมาบอกว่า I strongly believe in crypto อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น Bitcoin นะครับก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมีสัญญาณที่ซื้อแบบกระหน่ำนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนคนเดียวนี้สามารถ control ได้นะครับอย่างว่าเขามีสัดส่วนใน Bitcoin เยอะพอสมควรนะครับก็มีนักวิเคราะห์ได้น่าสนใจว่าเฮ้ยถ้าอีลอน มัสก์นะครับทำคริปโตที่เป็นของตัวเองนะครับมันจะขนาดไหนน่าคิดเหมือนกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมขอเน้นที่หุ้นตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าเวลาด้วยนะครับกระชั้นชิดนะหุ้น DISNEY นะครับประกาศผลประกอบการมาแล้วนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าหุ้น DISNEY นี่ เป็นหุ้นที่ดังหุ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครๆต่อใครก็รู้จักนะครับ แล้วก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ มีหุ้น Disney ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับผลประกอบการเกี่ยวกับอนาคตของเขาคร่าวๆนะครับ และผมเชื่อว่าเหมือนกันนะว่ามีอีกหลายท่านนะครับที่มีหุ้นนี้อยู่หรือที่กำลังจะมีนะครับ ไม่รู้ว่าธุรกิจของ Disney นี่มีตรงนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ ก็หุ้น Disney นะครับผลประกอบการก่อนเลยนะครับ เมื่อวานประกาศออกมานะครับที่ beat ก็คือเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ EPS เกินเป้านะครับ ส่วน revenue นะครับก็ year over year นะครับลบไป 13.3% นะครับพลาดเป้าไปนะครับ นี่ก็เป็นยอดที่เขาปรับแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้านะครับนะแล้วนะครับในส่วนของ Disney Plus นะครับยอด subscribe นะครับก็ต่ำกว่าที่คาดนะครับ เพราะว่าคาดไว้ว่าเกือบจะ110 ล้านนะครับนะฮะประมาณ 109 ล้าน ได้แค่ประมาณ 103 เองนะครับนะเหมือนกับ Netflix เลยครับนะประมาณแกปเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่านักลงทุนนี่คาดหวังมากๆนะครับ ว่าจะแบบยอดเติบโตแบบว่าใกล้เคียง Netflix หรือว่าแซงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะนักลงทุนก็เทขายออกไปนะครับ ซึ่งหุ้นนี่ลบไปถึงลบ 5% นะฮะแต่ว่านะครับก็ยังมีนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นพื้นฐานนะครับ มองไปอนาคตยาวๆนะครับ ช่วยกันซื้อนะครับ กลับมาบวกได้นะครับ ทีนี้จุดน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ CEO ที่เขาออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ Disney นะครับ แล้วก็ทิศทางต่อไปนะครับ ผมจำได้ว่านะครับขั้นนิดเดียวนะครับ ตอนสมัยลงทุนใหม่ๆนะครับ มีนักลงทุน VI นะครับ ก็ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับมันนานแล้วจำไม่ได้เลยก็บอกว่าบริษัทที่ดีนะครับ มันต้องมี CEO ที่ดีด้วยนะครับ ตอนนั้นก็คือผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า CEO ดีหรือไม่ดี ในทุกๆที่เขาออกไตรมาสมานะครับ ออกผลประกอบการออกมาในเว็บ Seeking Alpha นะครับเพื่อนๆเขาจะมีคำว่า transcript นะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ earning call นะครับนะครับ quarter 2 quarter 1นะครับก็จะมีเหล่าผู้บริหารระดับสูงนะครับออกมาพูดเกี่ยวกับมุมมองที่ผ่านมานะครับผลประกอบการปัจจุบันนะครับ balance sheet อนาคตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นในส่วนของตัวบริษัท ถ้าเราได้อ่านนะครับ จะรู้วิสัยทัศน์ของบริษัทนั้นจริง ๆ นะครับคือมันทำให้ผมรู้เลยว่าอ๋อนั่นก็คือหมายถึงตรงนี้นี่เองนะครับคือผมไม่ได้มานั่งอ่านทุกคนนะครับจะอ่านคนที่แบบรอผลประกอบการจริง CEO ออกมาเองเลยครับ Bob Chapek นะครับก็เป็น CEO ของ Walt Disney นะครับบอกว่าในช่วง 400 กว่าวันนะครับที่หยุดทำงานไปนะครับหลาย business model ของเขาที่ต้อง stuck ไปนะครับเขาได้กลับมาคิดทบทวนนะครับวางแผนนะครับคือคิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะไม่ได้หยุดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ก็มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเพียบนะครับที่จะแบบเมื่อเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเจอกันแน่อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็มองในส่วนของว่าให้คำมั่นสัญญากับนักลงทุนนะครับว่าใน long term นะครับดิสนีย์มีอะไรเยอะนะครับที่จะทำให้บริษัทกำไรได้แบบว่ามหาศาลเลยนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่า Long term นี่มาแน่นอนครับดิสนีย์ก็ตัวช่วงนี้มันอยู่ในหุ้นประมาณ100กว่า ถ้า long term ก็ทำได้จริงๆนะครับผมว่า 200 300 ยังไงหุ้นดิสนีย์ต้องมีแน่นอนนะครับก็หุ้นดิสนีย์นะครับนี่ได้ว่าวิกฤตโควิดนี่หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายธุรกิจนี่คือ shutdown หมดเลยมีแค่ขายได้ลิขสิทธิ์ก็ขายออนไลน์ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้หุ้นดิสนีย์นะครับเป็นหนึ่งหุ้นนะครับในวิกฤตโควิดที่ตัดปันผลนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่ถามว่าหุ้นที่บอกว่าตัดปันผลนี่มันคือหุ้นที่ว่าไม่น่าเก็บไว้ใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคือมันจะมีแยกเป็น2ส่วนอย่างนี้นะครับสำหรับผมเองนะครับอย่างเช่นหุ้นปันผลที่เขาตัดปันผลนะครับแต่ว่ามองอนาคตแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะรอดนะครับหมายความว่ามันไม่มีอะไรออกมา support ที่ว่าอะไรที่จะทำให้กลับมาหรือว่ามีแผนสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือวิกฤตข้างหน้ามาใหม่จะทำยังไงคือหุ้นที่ไม่น่าสนใจต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้นเล็กหุ้นอะไรประมาณนี้ที่เขาตัดปันผลเนี่ยอันนี้ผมจะตัดออกเลยแต่ว่ากลับกันกับหุ้นใหญ่ๆอย่างดิสนีย์ตัดปันผลเพื่อให้อยู่รอดคือเป็นการกระทำที่ถูกแล้วนะครับก็เหมือนเรามีบริษัทมีธุรกิจใช่ไหมครับก็ต้องบอกลูกน้องว่าเฮ้ยช่วยกันหน่อยขอรับเงินเดือนนิดหน่อยนะครับให้มันผ่านพ้นวิกฤตมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาขึ้นเงินเดือนเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทิศทางของธุรกิจดิสนีย์นะ long term นี่มันไม่ต้องสืบเลยครับนะชื่อเสียงแบรนด์เนมแล้วก็ทิศทางการวางหมากของเขาอันนี้นะครับที่สมควรจะต้องเก็บไว้นะครับแล้วถ้าเราเก็บหุ้นนั้นมานานพอนะครับก็จะเห็นถึงสัญญาณเห็นถึงความแตกต่างนะครับระหว่างแบบว่าการกลับตัวของเขานะครับบางตัวหุ้นที่ตัดปันผลนะบางทีผ่านพ้นวิกฤตมาแล้วครับอย่างหุ้นดิสนีย์นี่เขาพุ่งพรวดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หุ้นบางตัวมันขึ้นจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับจะลงก็ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวก CCL อย่างเงี้ยหุ้น Oxy เนี่ยหุ้นFUN นะครับ Cedia Fair อะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ตัดเลยนะครับมันไม่ควรจะอยู่แล้วนะผิดกับพวก RCL ที่เป็น Cruise เหมือนกันนะครับโอ้ RCL ก็พุ่งขึ้นตลอดเลยนะครับตัดปันผลเหมือนกันนะครับแสดงถึงความสัญญาณว่านักลงทุนหลายท่านยังเชื่อมั่นนะครับว่าบริษัทจะไปต่อแล้วก็จะฟื้นตัวกลับมาได้ดีกว่าเดิมนะครับโอเคครับแล้วก็กลับมาเรื่องของคุณบ๊อบชาเพกนะครับ CEO นะครับก็ออกมาพูดถึง Disney Plus ก่อนนะครับก็บอกว่าก็ถึงแม้ตัวเลขจะออกมานะครับว่าพลาดไปนะครับแต่ว่า CEO บอกว่าผมพอใจนะครับกับการที่ยอดที่เติบโตขนาดนี้นะครับไม่ใช่แค่ในอเมริกาคือทั่วโลกเลยนะครับก็เมืองไทยยังไม่มานะครับยังไม่ได้ทำการตลาดนะครับแต่ว่าทั่วโลกนี่คือเริ่มกระจายไปแล้วนะฮะ Disney Plus แล้วเริ่มจะติดหูเริ่มจะดึงยอด Subscriber นะครับใครที่ยังไม่ลองใช้ก็เหมือนเปิดใจนะครับทำให้ Disney นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในFamily อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ของ Disney Plus นี่ก็คือเน้นพวกDisney นะครับที่เป็นเขาเป็นเจ้าของแล้วนะครับพวก Pixar พวก Marvel อะไรประมาณนี้ไม่ใช่แค่จะเจาะแค่เด็กอย่างเดียวนะครับผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะดูได้ด้วยก็คือเขาก็เน้นที่คอนเทนต์เหมือนกันนะครับเขามั่นใจนะว่าคอนเทนต์จะเอาอยู่และในเวลาเดียวกันนะครับเขาก็ยังได้เตรียมแผนนะครับกับการที่โรงหนังนะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ายังไงโรงหนังก็ต้องมานะครับมันไม่มีทางจะหายไปแน่นอน Disney นะครับได้เตรียมวางแผนที่จะทำเป็น exhibition เป็นแผนการตลาดที่จะทำให้ดึงลูกค้ากลับมาได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ จะเน้นที่ theater เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นะครับดิสนีย์แลนด์นี่กลับมาเปิดแล้วนะฮะก็เริ่มที่จะได้เม็ดเงินเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยครับ ผมว่าไตรมาส2นะครับได้ลุ้นแน่นอนครับ เพราะตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ วันที่เปิดตัวนะครับดิสนีย์แลนด์ที่กลับมาเปิดใหม่นะครับ คุณบ๊อบชาเพกเนี่ยก็ได้อยู่ในข้างสนามเลยนะครับ CEO ลงมาเองเลยนะครับทำงานด้วยความจริงจังนะฮะลงภาคสนามเลยดิสนีย์ที่เป็นของ international นะครับ อย่างเช่นดิสนีย์รีสอร์ทที่อยู่ในจีนนะครับในเซี่ยงไฮ้นะครับที่กำลังจะครบ 5 ปีเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดิสนีย์ฮ่องกงอะไรเงี้ยก็กำลังจะกลับมานะครับและอีกอย่างนึงที่กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับคือดิสนีย์ที่ปารีสนะครับกำลังจะ reopen เร็วๆนี้เลยนะครับผมว่านะถ้า quarter 2นะครับถ้าสัญญาณเงินเฟ้อหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้แรงนะหรือว่านักลงทุนยังเชื่อมั่นอยู่นะครับยังอยู่ทรงๆประมาณนี้นะครับ 3,900 4,000 ผมว่าหุ้นดิสนีย์นี่มีสิทธิ์ที่จะแตะถึง 200 เหรียญได้นะครับแต่ก็ต้องดูยาวๆครับว่าตลาดโดยรวมจะเป็นยังไงนะครับมันขึ้นอยู่กับตลาดโดยรวมด้วยเหมือนกันนะครับครับแล้วก็สุดท้ายนะครับบ๊อบชาเพกนะครับพูดถึงนะครับอีกธุรกิจหนึ่งที่ผมว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่าเฮ้ยดิสนีย์มีธุรกิจอันนี้ด้วยเหรอนะครับนั่นก็คือธุรกิจ Disney Cruise นะครับก็คือเป็นธุรกิจที่เป็นเรือ cruise นะครับเรือสำราญนะครับดิสนีย์มีธุรกิจนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมด้วยนะครับมันจะกลับมาแล้วนะครับซัมเมอร์นี้แน่นอนครับเม็ดเงินจะเข้าสู่ดิสนีย์อีกธุรกิจนี้นะครับเป้าหมายเป็นคนมีเงินเม็ดเงินก็มหาศาลกันนะครับกลับมาประมาณซัมเมอร์แน่นอนนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยธุรกิจคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะครับก็คือมันเป็นเรือสำราญนะครับสำหรับครอบครัวนะครับข้างบนก็จะมีแบบว่าอะไรที่เป็นอิงเป็นกับพวกดิสนีย์หมดนะฮะมีธีมมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆให้เล่นนะครับก็คือเหมือนเป็นสวรรค์สำหรับเด็กนะด้วยนะแล้วก็เหมือนได้ใช้เวลาด้วยกันนะครับคุณบ๊อบก็บอกว่ากำลังจะออก Newest นะครับ Cruise ใหม่นะครับถ้าไม่ดีจริงไม่ออกแน่นอนดิสนีย์นี่ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ได้เก็บได้ยาวๆเลยครับก็ผมก็ยังบอกตลอดว่าถ้าเราก็สามารถเก็บเป็น long term ได้นะไม่ว่าจะเป็นสายไหนใดๆก็ตามนะครับหรือจะเปิดให้ลูกได้ในตัวรอดได้อย่างดีเลยนะครับแล้วดิสนีย์นะครับตั้งแต่รุ่นลูกก็ผมว่าจะเติบโตได้อีกหลายอย่างนะครับสมัยผมเด็กๆนะต้องยอมรับว่ามันมีแค่การ์ตูนอย่างเดียวนะครับมีแค่เป็นลิขสิทธิ์บอดิสนีย์อย่างเดียวนะครับพออายุประมาณสักประมาณ10กว่านะครับก็จะเริ่มมีแบบดิสนีย์ theme park นะครับมีสวนสนุกดิสนีย์อะไรที่แบบเริ่มหมายความว่ากระจายเริ่มไป international นี่แล้วนะฮะขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะมีส่วนของเริ่มเป็นสตรีมมิ่งนะครับ Disney Plus อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเขาก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วผมว่านะครับที่เขาบอกว่าเขาหยุดไปวางแผนถ้าเก่งจริงๆเลยเขาต้องรู้ว่าความเสี่ยงเนี่ยเกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยมันคือมันสามารถ shutdown ธุรกิจได้ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าเขาจะต้องเน้นนะพวกว่าเฮ้ยถ้าสมมติมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาอีกครั้งนึงนะไอ้ธุรกิจอะไรที่จะสามารถเป็น portfolio ขึ้นมานะครับเหมือนกับ Disney Plus นะครับให้เขาแบบยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะผมว่าเขาต้อง มองเห็นจุดนี้แน่นอน องค์กรดิสนีย์คนเก่งก็เยอะนะครับ มีฝีมือนะฮะโอเคครับ นี่ก็คือหุ้นดิสนีย์นะครับ ที่ออกมารีวิวสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผลประกอบการแล้วก็ทิศทางอนาคต รวมถึง business model นะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถามว่าลงทุนได้ไหมมันก็ลงทุนได้นะครับดิสนีย์ก็คือไปยาวๆได้แน่นอน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวติดตาม episode นะครับที่จะเปิดพอร์ตให้ลูกแล้วก็การลงทุนต่างๆ เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ